LIV เป็นอาหารเสริมรูปแบบเจลลี่ช็อตจากผลไม้ สิบ ชนิด และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีสารเรสวอราทรอลและกลูตาไทโอน ที่มีงานวิจัยรองรับในเวชศาสตร์ชะลอวัยทำให้ชีวิตยืนยาว โดยเดวิดซินแคล ศาสตราจารย์ประจำแผนกพันธุศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้ทำวิจัยในมนุษย์ว่าสารเรสวอราทรอลจะไปกระตุ้นการทำงานของเซอร์ทูอิน ยีนเซอร์ทูอินเป็นกลุ่มยีนที่ทำให้มีอายุขัยที่ยืนยาว ในมนุษย์มียีนเซอร์ทูอิน เจ็ด ชนิด ได้แก่ ยีนเซอร์วันถึงเซอร์เซเว่น ซึ่งยีนกลุ่มนี้มีบทบาทสำคัญในการควบคุมกระบวนการทางชีวภาพและวงจรชีวิตระดับเซลล์ ที่เกี่ยวข้องกับความแก่ชราและการมีอายุขัยที่ยืนยาว จึงทำให้สารเรสวอราทรอลสามารถช่วยได้หลายอย่าง เช่น หนึ่ง ลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยไวรัสไข้หวัดใหญ่ลงปอด สอง ลดความเสี่ยงจากโรคเบาหวาน สาม ช่วยต้านมะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งตับอ่อน สี่ ความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ ห้า ลดการสะสมและการอักเสบของโรคไขมันพอกตับ หก ช่วยในเรื่องของความดันโลหิตสูง LIV